สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิแล้วก็เบาเตโซเอกกี้ซียูแล้วก็โกโกวา
โกโกไล
เอฟ ซี อ้าวเหรอโกโกไลท์
อะไรแต่แล้ว
ตอนนี้เขาหาผมไม่เห็นอยู่ มีแต่เพลง
กดโกโกวาไม่เจอ
อ่ะ เบื้องต้นนะท่านผู้ชมเราก็จะนะครับเอ่อ เอาข้าวของเนาะ เตรียมไป ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับบ้านสองหลังที่เราไปสำรวจ
เศร้าละบอลเย็น
นะครับก็จะเป็นข้าวสารที่เราเอามารวมกันเนาะ นะครับข้าวสารอาหารแห้งที่เราเอามารวมกันนะ เอฟ ซี
บ้านของเรา
ก็จะมีโกโกวาโกโกไลท์แล้วก็พี่บ่าวเตโซเอกกี้ซียูแล้วก็นัยโพธินะสมทบกันนะครับ
อันนี้คือข้าว
อ่าข้าว
สามคนคนละกระสอบนะ
อ่า อ่าส่วนโกโกวาก็เอาขนมนมเนยสมทบกันมะม่วงมาอาหารแห้งก็ว่ากันไป
อ่า อ่าใช่นี่
อ่าเบื้องต้นเราเราจะเอา
ตาทำไมช่วยอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ถ้วยคอยเอามาตักข้าวสารเมื่อกี้
นี่ฮะ
คือ บ้านสองหลังเนาะ
อืม
เราเอาไปสองกระสอบพอ
ที่เราไปสำรวจค้างไว้
อ่าส่วนส่วนอีกกระสอบหนึ่งเราไว้ไปอ่าที่ลาวดีกว่าเนาะหรือไม่ก็เอาไว้ดูก่อน
อ่า
เพราะว่าเราไปลุไปสำรวจในสองหลัง
ครับ
อ่า
ไป
ไปเราขนเอาเอา
นี่ไปเลย
อันนี้เอาไว้เนาะ
อืม
โอเค
อ่ะแล้วก็
ผมต้องเอา
เอา
เสื้อผ้าบาง
อะไร
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ส่วน อันไหนเราเป็นของผู้ใหญ่ผู้ชาย
อันไหนอ่ะ
อันนี้ของ อันนี้นี่เอาเอาเอาลังนี้แล้วก็ลังโน้นไป เพราะมันเป็น
ลังนี้กับลังนี้เนาะ
เพราะว่ามีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
อืม
งาน
มีรังนกไหม
อ่ะอันนี้ผู้ชายแล้วก็เอาพวกนี้ไปดูแบบนี้ยังไม่ได้แกะแยกไง
อืม
เดี๋ยวเราให้ไปเขาให้ให้เขาไปดูที่โน่นเออนั่นไปก็ได้
อันนี้คือ
หนักอยู่เนาะ
ไหน
หืม
อันนี้คืออะไรใส่ถุงนี่
อ่ะอันนี้เอาเอาเอาไปเลยเผื่อ
เพื่อเจอ
อืม
กลับไปหาตาวันนั้นบ่
ไม่ให้
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าอ่านตาลุงตาบอดเนี่ยแกมีข้าวกินหรือเปล่า
อ๋อ
เออเราก็ก็เลยแบ่งแบ่งมาใส่นี่
อ่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงด้วย
แต่แต่
อืม
กับกล้อง นี่สิ
เออเอากล่องนั่นแหละ
นี่ด้วยเลยนะ
เออเอาไปเอาไป
สองเก้าขอให้สุขภาพแข็งแรงความรักยืดยาวเหมือนเส้นมาม่านะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะมันขาดแล้วค่ะ
ไม่ต้องเอาไปเยอะเอาไปแค่นี้ก็พอนะ
เรา เผื่อเผื่อเจอเด็กดีไหมเราเราเอาไปสักถุงดีไหมตรงนี้ ฮะเอาเอาไปอีกไหมสักถุงไหม
พอแล้ว สองลังนะ
แล้วคนจะนั่งตรงไหนก็จะคนไปเยอะนะ
พอไหมของ
อ๋อเพราะเราต้องไปซื้ออีกนะเงิน
อ๋อเราต้องไปซื้อ
เออเงินหนึ่งพันน่ะนั่นน่ะ
อ่า
อันนั้นเจ้าจัดระเบียบดีๆนะ
เออเอา
ทำไม
แล้วแล้วไปตรงนั้นไหม
พ่อนั่งอยู่บอกข้างใน
หืม
ไปคันเดียวเหรอ
ไปตรงนั้นไหม
ฮะ
ไปคันเดียวใช่ไหม
ตรงที่เราคุยกันเมื่อเช้าน่ะ
อ๋อ
อุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะ
ยังไง
จะเอาไปสองคันบนรถนะ
ตรงไหน ไม่ต้องไปโน่นเลยเออ
เหรอ อืม
ไม่ต้องเลย
ก้าวเอารถไปไหมหรือว่าไปคันเดียวกันคันเดียวกันครับ
เนาะ ไปคันเดียวกันนี่แหละ
โอเคโอเค
ไปคันเดียวกันนี่แหละ
เราจะได้นั่งใน
อ่า
อืม
พ่อปู่พ่อก็ไปด้วย
อืม ไม่เป็นไร
ก็เบื้องต้นนะ เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อของช่วยสมทบกัน
อืม
เอาเงินสมทบกันซื้อของมาม่าอาหารแห้ง
อืม
นะ อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราแวะร้านค้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
พวกมาม่าปลากระป๋องก็ว่ากันไปเนาะ เบื้องต้นเราก็เอาเสื้อผ้าที่ เอฟ ซี นะมา
ไปเผื่อไว้
ส่งมาให้เราเราเอาไปเผื่อไว้
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีเสื้อผ้า
อืม
ไหมถ้าเกิดเขามีเขาไม่เอาเราก็ไม่เป็นไร
อืม
นะเราก็เอาไปเผื่อๆไว้
ใช่เพราะทางเราเราก็
อันนี้เสื้อผ้าผู้หญิงนะส่วนอันนี้เสื้อผ้าผู้ชายนะ บ้านหลังที่เราจะไปเนี่ย มันมีผู้ชายสองคน
อืม
อ่าแล้วก็อีกหลังหนึ่งที่ผมจะพาไปก็เป็นผู้ชายนะ นี่เสื้อผ้าผู้ชายมีนิดเดียวเอาไปอีกไหมมีถุงไหนอีกไหม
ไม่ดูไซส์ก่อนเหรอว่าเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กอ่ะเผื่อมันเป็นเสื้อผ้าชุดใหญ่แล้วคนตัวเล็กที่
อืม
เพราะว่าเอาเอาไปอีกสักถุงหนึ่งก็ดีไม่รู้ว่ามันมีผู้ชายหรือผู้หญิงเราไม่ได้เลือกเอาไว้
ก้าวโชว์
อ่ะเผื่อไว้อะ
มาโชว์บ่
อ่ะ
โชว์ตัวไหนดี นี่ก้าวใส่โชว์เลย
เออเออ ผมผมใส่ได้อยู่แบบเนี้ย
อืม
เอียมเอียม
มันเป็นเออมันเอี่ยม
สุดท้าย ตัวตนที่แท้จริงก็โผล่ออกมาแล้วครับ
อืม
อืม
เออเอา
จัดข้าวสารนะให้มันเป็นระเบียบ
นี่เออเอาอืม
อืม
โอ้ยอันอัน
เสื้อผ้าอีกถุงหนึ่งเนาะ
อ๋อมีแต่ชุดแบบเป็นส
นี้ผม ชุดแบบเซ็กซี่
ชุดผู้หญิง
สไตล์นี้นะ
มากเลย
ชุดผู้หญิง
ชุดผู้หญิงนี่หลังหลังหลังนี้ ไอ หลังที่ผมไปเจอที่เขาสระปลาวันนั้นอ่ะที่หาปลาวันนั้น
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมดูแล้วเสื้อผ้าเขาอ่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อืม
ประมาณนี้แหละของ
อืมเนี่ยได้แล้ว
เออ
ครบถ้วนครบถ้วนแล้ว
เออเอา
อืมข้าวไปด้วย
เอา
ค่ะ
ส่วนข้าวสารพวกสามถุงเนี่ย
ไม่เรานี่แหละเอาข้าวเหนียวไปด้วย
ข้าวอันเนี้ยเราไปดูอีกสองหลังที่ผมไปดูวันนั้นอ่ะสองสามหลังนะไม่รู้ว่าเขาหมดหรือยัง
อืม อืม อืม
เออ เดี๋ยวไปดูก่อนส่วนอันนี้สองหลังที่เราจะไปมอบ
อืม
เราก็ช่วยๆกัน
อืม
แบ่งแบ่งปันกันไป
อืม
เราก็ทำนงทำนาเราก็พอมีอยู่ก็แบ่งปันกันไป
อืมเรามีอยู่ข้าว
นะครับ
ก็ได้
นะส่วนน้องปอนน้องก้าวก็ซื้อมาม่าปลากระป๋องมาสมทบ
อืม โอเคเยี่ยม
นะโอเค
ไปทีมงานพวกเราพร้อมออกเดินทางแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเราเจอกัน
ไป เราพร้อมออกเดินทางนะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี
นี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับสวัสดีครับ เราไปเจอกันที่
สวัสดีครับผม